ผมไขปริศนาตั้งแต่ต้นจนจบใน Poppy Playtime Chapter 3 คำเตือน เกมนี้มีฉาก jump scare น่าตกใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
เริ่มเกมมาแล้วก็มาอยู่กับการ์ตูนสั้นชื่อว่า Smiling Critters มีเนื้อเรื่องอยู่ว่าที่กลางป่ามีบ้านสีเหลืองหลังเล็กๆ หลังหนึ่ง นี่ก็ดึกมากแล้ว แต่เด็กๆยังไม่นอนกันเลย
ลมข้างนอกน่ากลัวจริงๆ
ฉันนอนไม่หลับ มันจะต้องโอเค เชื่อฉัน เดี๋ยวลมที่น่ากลัวพวกนั้นก็จะหมดไป ในระหว่างที่เด็กๆกำลังนอนไม่หลับจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูขึ้นมา ปรากฏว่าเป็น ใช่ฮะ น้องคือแคทแนปน้องมีความสามารถพิเศษที่จะช่วยให้เพื่อนๆของน้องหลับได้อย่างสบาย โดยน้องจะพ่นควันออกมาทางปาก และใครที่สูดดมเข้าไปนั้น ก็จะมีอาการเปลี่ยนไป
พวกเราทุกคนรู้จักฮักกี้วักกี้และ Poppy Playtime
การ์ตูนที่พวกเราเพิ่งดูกันไปนั้น เป็นการ์ตูนชุดพิเศษของบริษัทเพย์ไทม์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเปิดตัวของเล่นใหม่
นี่คือแคทแนปแค่เราดึงหางเล็กๆนี้ก็จะมีควันออกมาจากปาก
แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามีรายงานจากพ่อแม่เด็กจำนวนไม่น้อย ที่เล่าว่าลูกของเขาฝันร้ายทุกครั้งเมื่อมีเจ้าแคทแนปนอนอยู่ข้างๆ ทางบริษัทเพย์ไทม์จึงเลิกจำหน่ายและเรียกคืนสินค้าที่เป็นแคทแนปทุกตัวกลับมาไว้ที่บริษัทแล้วลบสื่อที่มีแคทแนปอยู่จนหมดเกลี้ยง
แคทแนปได้หายไปยังไม่มีใครรู้ แต่สิ่งเดียวที่คุณควรรู้คือ ลูกๆของคุณจะยังไม่ปลอดภัย เมื่ออยู่ใกล้กับตุ๊กตาที่ชื่อว่าแคทแนป
ในนี้เสียงดังมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้อะ มีคราบเลือดเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไรอะ ฝาท่อเหรอ เฮ้ยมันเปิดฝาท่อมาแล้ว อย่าบอกนะว่า เฮ้ยแคทแนป
หลังจากที่ผมถูกโยนลงมาในท่อ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องบีบอัดขยะขนาดใหญ่ เพื่อเป็นการเอาตัวรอด ผมก็เลยแทรกตัวเองเข้าไปอยู่ในเครื่องบีบอัดขยะขนาดยักษ์นี้
มองไปรอบๆเพื่อค้นหา Objective
เดี๋ยวนะ
เมื่อผมลองมองตาม ผมก็เจอที่ดึงอันหนึ่งที่สามารถดึงตัวเองขึ้นไปได้ เมื่อขึ้นไปแล้วเราก็จะเจอทางเดินเล็กๆ ที่ทะลุออกอีกฝั่งได้ โห ดูนี่ดิฮะ
ลูกสูบเต็มไปหมดเลย ลูกเบลเลอร์
เสร็จแล้วผมก็กระโดดข้ามลูกสูบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงทางเข้าทางหนึ่งที่อยู่ด้านบน
ดูดิฮะมีคราบเลือดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะ ประตูนี้เปิดได้อ่ะ อุ๊ย เปิดได้ด้วย
เสร็จแล้วผมก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ กระโดดผ่านทางเดินที่เรียงไปด้วยลูกสูบขนาดใหญ่ ฮึบ อุ๊ย
เฮ้ย
นั่นแคทแนปใช่ไหมนั่นน่ะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ข้ามไปอีกฝั่งด้วยแผ่นเลื่อนนี้มุดท่อระบายอากาศและเดินไปตามทางที่ยังพอเดินไปได้
เหมือน อุ๊ย มีทางออกอ่ะ ข้างในนี้มีโซฟาทีวีอุ๊ยมีเทปด้วย เดี๋ยวเปิดก่อน
เอาล่ะคุณฮาร์เปอร์ได้โปรดอธิบายสถานการณ์ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นเทปบันทึกเสียงของพนักงานบริษัทเพทามที่สัมภาษณ์คุณฮาร์เปอร์ คุณฮาร์เปอร์เล่าว่ามาลีลูกสาวของเขาได้เข้านอนตามปกติ แต่คืนนั้นมีตุ๊กตาแคทแนปเข้าไปด้วย แคทแนปได้ปล่อยควันสีแดงอยู่ภายในห้องที่มาลีนอนอยู่ แล้วหลังจากนั้นมาลีก็กรีดร้อง ด้วยความที่เป็นแม่ จึงเดินเข้าไปถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้น มาลีเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่มีสี ในขณะที่พูดนั้นมาลีก็มีอาการแปลกไป มีอาการกระวนกระวายอย่างผิดปกติ ก่อนที่เทปจะตัดจบไป คุณฮาร์เปอร์ก็ร้องห่มร้องไห้ ขอลูกคืนจากพนักงานคนนี้ หลังจากนั้นผมก็ทำการหาฟิวส์เพื่อเปิดประตู และก็ออกไปจากทางออกของห้องนี้ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ผมจึงรีบวิ่งไปดู เป็นทางเดินที่ปิดอยู่ ตรงนี้ต้องการไฟฟ้าในการเปิด และถุงมือสีเขียวของเรา ก็สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้ชั่วคราว ผมจึงใช้ถุงมือสีเขียวนี้ไปดูดประจุไฟฟ้าจากห้องข้างๆ เอามาใช้ก่อน หวัดดีหวัดดี คุณได้ยินฉันไหม ในสายโทรศัพท์นี้เป็นเสียงเด็กคนหนึ่งที่โทรมาคุยกับเราว่า ดูเหมือนว่าเรากำลังหลงทาง ก็เลยบอกตำแหน่งของฟิวส์ให้เอาไปใส่ช่องใส่ฟิวส์แล้วออกจากประตูนี้ไป ว้าว คุณทำตามคำแนะนำของฉัน หลังจากที่ผมออกมา ผมก็เหมือนถูกแกล้ง เด็กคนนั้นได้บอกผมว่าแคทแนปน่าจะเจอผมแล้วแหละ แล้วตามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ฉันรู้คุณคงจะโกรธป๊อปปี้ที่ไม่ให้คุณหนีไปจากที่นี่ แต่เธอต้องการคุณ เราต้องการคุณ คุณคือหัวใจหลักของภารกิจนี้ ถ้าเราร่วมมือกัน เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย รวมถึงคุณด้วย เพแคร์อยู่ข้างหน้า มันคือบ้านของแคทแนปหนึ่งในแก๊งตุ๊กตา Smiling Critter พวกเขาเคยมีอยู่ 8 ตัว แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าตอนนี้น่าจะเหลือแค่เขาคนเดียวแล้วแหละ เพแคร์เปรียบเสมือนโบสถ์ของเขา และในบางทีก็เป็นพื้นที่ไล่ล่าได้เช่นกัน หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากให้เป็น ฉันคิดว่านายควรรีบไปก่อนดีกว่า อ๋อฉันลืมบอก ฉันชื่อออรี่ ฉันดีใจที่ได้คุยกับคุณ แล้วสายก็วางไป หลังจากนั้นผมก็ปรับเจ้าเสานี่เพื่อยิงกระแสไฟเข้ากล่องจ่ายไฟของประตูนี้เพื่อให้สามารถเปิดประตูได้ หลังจากนั้นผมก็ทำการเดินขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นบนก่อนที่จะดึงคันโยกสองฝั่งของรถราง เพื่อเป็นการเปิดใช้งานรถราง มุ่งหน้าไปยังเพแคร์
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถรางไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อุ๊ย ทีวีเปิด สวัสดี ฉันชื่อว่าเอเลียส
คุณเอเลียสเป็นเจ้าของบริษัทเพทาม โดยเล่าถึงเหตุผลที่ก่อตั้งสถานที่นี้ขึ้นมา ว่าแกเป็นคนที่ชื่นชอบรอยยิ้ม
รอยยิ้มคือความหวัง รอยยิ้มคือความรัก และรอยยิ้มคือความเข้าใจ
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันสร้างสถานที่นี้ขึ้นมา เพลแคร์เป็นบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีการดูแลเด็กๆอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือโรงละคร ก็มีพร้อมให้กับเด็กๆที่เติบโตอยู่กับที่นี่ไปพร้อมกับรอยยิ้ม
What gives life its meaning if not
หลังจากนั้นก็มีสายเรียกเข้าจากโอลี่อีกครั้ง โอลี่บอกกับผมว่าที่นี่ดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะ พวกเด็กๆที่หายไปเคยอยู่ที่นี่ แล้วให้ผมมองไปที่รูปปั้นที่อยู่ตรงกลาง ข้างในนี้จะมีห้องเจ๋งๆอยู่ และในนั้นจะสามารถควบคุมเพแคร์ได้ทั้งหมด แถมยังเป็นสถานที่ที่โอลี่จะส่งกุญแจห้องต่างๆให้เราได้อีกด้วย ตอนนี้คุณได้กุญแจแล้ว คุณคงจะมีคำถามในใจว่าได้กุญแจแล้วไปไหน หลังจากนั้นโอลี่ก็แนะนำให้เราเข้าห้องที่อยู่ทางซ้ายมือนั่นไง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องแล้ว
หูบรรยากาศข้างในน่ากลัวมาก หลังจากที่ผมเข้ามา โอลี่ก็โทรหาผมอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่โซนการผลิตแก๊ส แก๊สที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้า เราเรียกกันว่าควันสีแดง หลังจากนั้นโอลี่ก็ให้เราทำการย้ายควันสีแดงนี้จากทางขวาไปทางซ้าย และบวกกับเครื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนัก แถมยังทิ้งท้ายประโยคว่าฉันเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วโอลี่จะติดต่อกลับมา หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้ว ผมไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นปริศนา นอกจากที่ใส่ฟิวส์2ช่องนี้ ผมเจอฟิวส์สีเขียว เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ก่อน หลังจากนั้นประตูเล็กๆก็เปิดขึ้น ข้างในนี้มีถุงมือสีม่วง และมีเทปวิดีโอสีเขียว GrabPack 2.0 ต้นแบบการทำงาน ขยายความยาวสายไฟ การสลับมือเป็นเรื่องง่าย ต้นแบบมาจากเครื่องบินเจส ใช้เบรกเมื่อเราตกจากที่สูง แต่ดูที่ที่คุณลงซะก่อน ไม่ใช่ทุกพื้นผิวจะรักษาชีวิตของคุณได้ ขอบคุณ หลังจากนั้นผมก็มาลองใช้งานเจ้า GrabPack 2.0 ในการตามหาฟิวส์สีฟ้า เมื่อเราเอา GrabPack อันนี้สัมผัสแผ่นที่เป็นสีม่วงที่มีไฟติดอยู่ จะทำให้เรากระโดดสูง
อันนี้น่าจะเป็นน้ำสีแดงที่เอาไว้ทำควันนั่นแน่เลย
หลังจากที่ผมกระโดดมาสักระยะหนึ่ง ผมก็มาเจอห้องที่ต้องแก้ไขปริศนา เหมือนกับตอนก่อนเข้ามาที่นี่ คือการยิงกระแสไฟ เพื่อเปิดประตูบานถัดไป เสร็จแล้วประตูที่ทะลุมาก็มาอยู่ห้องที่เราจะเคลื่อนย้ายควัน ตอนนี้เครื่องของเราเปิดติดแล้ว ผมได้ทำการย้ายควันมาอยู่ตรงกลาง แต่ดูเหมือนว่าพลังงานไฟฟ้าจะหมด จู่ๆโอลี่ก็โทรมาหาผม แล้วบอกว่ามีคนทำไฟดับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าใช่ผมหรือเปล่า และอีกอย่างก็ยังไม่ได้หาฟิวส์สีฟ้าด้วย แต่โอลี่ก็บอกให้ผมกลับไปก่อน กลับไปเอากุญแจอีกอันหนึ่งเพื่อไปไข Home Sweet Home ข้างในจะมีพลังงานไฟฟ้าสำรองอยู่ หลังจากนั้นผมก็รีบวิ่งกลับไปหาโอลี่ โอลี่ส่งกุญแจที่ไข Home Sweet Home มาให้กับผม หลังจากนั้นผมก็ไปที่ Home Sweet Home แล้วเปิดประตูเข้าไป ผมได้เดินตามทางไปเรื่อยๆโหดูในนี้ดิฮะ ห้องเยอะมาก และยังมีวิทยุเก่าๆ ที่รายงานข่าวออกมาว่ามีเด็กตายจากการเล่นของเล่นของบริษัทเพทาม แล้วก็เล่าถึงข้อสันนิษฐานถึงเอเลียสผู้ก่อตั้งบริษัทเพทาม ด้วยความที่เขาเป็นคนจิตใจดี มีความอ่อนโยน เขาไม่น่าเป็นผู้ทำ และวิทยุก็ดับไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากห้องห้องหนึ่งที่อยู่ด้านใน เป็นสายเรียกเข้าจากโอลี่ คุณจำเป็นต้องวิ่ง แล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นเจ้าแคทแนปแอบมองผมอยู่ เมื่อผมเดินออกมา เจ้าแคทแนปก็ไม่อยู่แล้ว วิทยุก็ได้รายงานข่าวต่ออีก เพทามได้ออกมาประกาศความบริสุทธิ์ใจ แต่เพื่อนบ้านของเอเลียสไม่คิดอย่างนั้น เอเลียสมักมีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบกลับบ้านในเวลากลางคืน และออกจากบ้านก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น อย่างไรก็ตาม ในกรณีของเอเลียสก็คงต้องดำเนินตามกฎหมายต่อไป แล้วเทปก็ตัดจบผมอยู่ในทางเดิน ที่เป็นเหมือนเขาวงกตไม่มีทางออก ผมจึงทำการเดินวนอีก2รอบ แล้วก็เจอทางออกในนี้น่ากลัวเกิน ทางเดินนี้ทำให้ผมได้เจอกับห้องห้องหนึ่ง ข้างในมีเทปสีแดงกับเครื่องเล่นวิดีโอของเพทามพร้อมกับป้ายฮักกี้บักกี้ ในเทปนี้จะเป็นเทปที่เอาไว้เปิดต้อนรับพนักงานใหม่ และบอกว่าที่นี่ก็อยู่กันเหมือนครอบครัว คุณจะเจอครอบครัวใหม่อยู่ที่นี่ เราจะร่วมกันสร้างอนาคตใหม่ที่สดใสของเด็กๆพวกนี้ ทุกครั้งที่คุณมีเรื่องกังวลใจ ก็จะมีคนให้คำปรึกษาอยู่ที่นี่ และถ้าหากคุณหายไปนานนับปี ทุกสิ่งที่อยู่ที่นี่ก็จะยิ้มต้อนรับคุณอย่างเต็มใจ และรอคอยการกลับมาของคุณ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
คือตอนแรกก็หน้าดีๆอยู่นะ แต่ไปไปมาๆยิ้มเฉยเลย เฮ้ย ออกมาจากนอกทีวี
หลังจากที่ผมถูกเจ้าฮักกี้วักกี้จับตัวมา ผมก็ได้เจอกับหน้ากากกันสารเคมี จะใช้ในตอนที่เจอกับควันสีแดง ในตอนที่ใส่หน้ากากอยู่ จะทำให้เรามองไม่ชัด เวลาเราจะเลงอะไรก็เลงยากซะเหลือเกิน หลังจากนั้นผมก็เจอห้องห้องหนึ่ง ดูเหมือนว่าต้องหาฟิวส์มาใส่ ในระหว่างที่ผมกำลังหาฟิวส์นั้น ผมก็เจอเจ้าฮักกี้วักกี้นั่งดูรูปใครอยู่ก็ไม่รู้ แต่เจ้าฮักกี้วักกี้ก็ไม่ได้สนใจผมเลย ผมก็เลยทำการหาฟิวส์ต่อ ในระหว่างที่ผมกำลังหาแหล่งพลังงานสำรองอยู่นั้น ผมก็ได้เจอเทปวิดีโออยู่ 2 เทป ในเทปแรกจะพูดถึงการทดลอง 1322 กับเด็กชายที่ชื่อเควินที่กำลังป่วยอยู่ และพนักงานของเพทามก็กำลังพาไปรักษา ส่วนเทปที่ 2 คาดว่าน่าจะเป็นเทปบันทึกเสียงจากการเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนที่เสียงผู้หญิงในวิดีโอจะบอกกับเด็กๆว่าให้ goodbye Sam
Shall we? With me. 1, 2, 3. Goodbye, Sam!
แล้วหลังจากนั้นผมก็เจอแหล่งพลังงานสำรอง ผมได้ทำการเปิดมัน แล้วก็ออกจาก Home Sweet Home
ตอนนี้เราเปิดพลังงานเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปหาเฮ้ย ไม่นะ
ออกไปเลย เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วจู่ๆผมก็มาเจอกับ Poppy Playtime กับฮักกี้วักกี้ ป๊อปปี้ได้บอกกับผมว่าดีใจที่โอลลี่ได้ช่วยผมมาถึงที่นี่
I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
แล้วหลังจากนั้นป๊อปปี้ก็พาผมไปเปิดไฟ และให้กำลังใจผมในการทำภารกิจครั้งนี้ พร้อมบอกอีกว่าเจ้าตัวบงการมีเจ้าแคปแนทเป็นด่านสุดท้าย ไม่มีใครที่นี่ที่สามารถจัดการมันได้ นอกจากผมเจ้าแคทแนปกำลังมา ระวังตัวด้วยล่ะ โอลี่จะโทรหา คุณ
Keep yourself safe. Ollie will call you.
เฮ้ยเฮ้ยฉันเอง โอลี่ได้บอกกับผมว่าป๊อปปี้ได้บอกกับผมทุกอย่างแล้ว หลังจากนี้ก็จะเป็นแผนอันง่าย เราจะเคลื่อนย้ายพลังงานไฟฟ้า ให้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดไปอยู่ที่โรงผลิตแก๊ส ให้ผมเคลื่อนย้ายแก๊สให้สำเร็จ แล้วเจ้าแคปเน็ตจะออกมา โอลี่ให้ผมกลับไปที่หน้า Home Sweet Home อีกครั้งหนึ่ง ให้เอาสายไฟจากข้างหน้ามาใส่ในห้องตรงกลาง แล้วโอลลี่ก็โทรหาผมอีก โอลลี่บอกว่า Home Sweet Home มีที่สำรองไฟ และทุกๆที่ก็จะต้องมีที่สำรองไฟเช่นเดียวกัน โอลลี่จึงแนะนำให้ผมไปที่โรงเรียน พร้อมกับส่งกุญแจมา
ตอนนี้เราก็จะถึงโรงเรียนแล้ว เปิด
โอลลี่บอกว่าเพื่อความรวดเร็วให้เรารีบเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ เพื่อส่งพลังงานไปยังศูนย์กลาง แต่ระวังตัวหน่อยนะ ข้างในมีใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่พวกของเรา และฉันไม่สามารถติดต่อคุณได้อีกเมื่อคุณอยู่ในนั้น เสร็จแล้วผมก็ทำการเปิดประตูไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราเจอที่ปั่นไฟแล้วนะ เดี๋ยวเราเปิดก่อน เสียบกับตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ไง อุ๊ย อุ๊ย เครื่องติดแล้ว ตอนนี้เครื่องปั่นไฟติด เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย วิ่งก่อน เฮ้ย ใครไม่รู้อ่ะ เร็ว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  เฮ้ย เร็วเร็ว อุ้ยขนลุกอ่ะ อุ้ยฟังเสียงหัวเราะดิฮะ อุ้ย อย่าเพิ่งมานะ อยู่ไหนเนี่ย หาทางออกไม่เจอ อุ้ย เฮ้ย อย่าตามมานะตามมาแล้ว โอ้ย ใจเย็น เฮ้ย น่ากลัวเกินนะ เดี๋ยวออกตอนนี้ก่อน ตรงนี้มีไฟ ฮะเราต้องวิ่งไปคนละทางฮะ อุ้ยมาอีกแล้ว อุ้ยเสียง เฮ้ยขนลุก ประตูเปิดแล้ว อุ้ย ไฟก่อน ตรงนี้โอ้โหมืดเกิน เดี๋ยวนะ อุ้ยเจอแล้ว ไฟไฟไฟ อย่าเพิ่งมาอุ้ย อยู่ข้างหลังอ่ะ คือ โอ้เสียง ใจเย็น อยู่ไหนเนี่ย ไฟอยู่ไหน มีไฟ อุ้ย จะได้แล้ว นี่แล้วเราเอาไฟตรงนี้ เฮ้ย เปิด อุ้ยประตูเปิดแล้ว อุ้ยขนลุก ฟิวฟิวฟิว เอ้ย ตามมาติดๆเลยอ่ะเฮ้ยเกือบ ไอ้ฟิวเอามาก่อนเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ยฟิวหล่นเฮ้ยไปไป เฮ้ย เกือบ อย่า ไงต่อเนี่ย ฟิวฟิวฟิว ใส่นี่ เดี๋ยวนะ หาไฟกันอันนี้ไฟ เราต้องใส่ไฟ
หลังจากที่ผมถูกจับได้ ผมก็ได้มีโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง
เร็วๆ อุ้ยเปิดได้แล้ว อย่าเพิ่งมานะอุ้ยมาได้ติดเลย เร็วเฮ้ย เฮ้ยสวิตเอาก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เร็วเกิน
หลังจากนั้นผมก็ได้มาเจอถุงมือชิ้นใหม่ เป็นถุงมือปืน แล้วก็ออกจากโรงเรียนทางด้านหลัง และได้ลัดเลาะไปเรื่อยๆ จนมาเจอทางเข้าอีกสถานที่หนึ่ง นั่นก็คือ Playhouse เมื่อเข้ามาถึงข้างในนี้มีตุ๊กตาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยใช้ถุงมือปืนในการยิงไล่ตุ๊กตาพวกนี้ไป
เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีสายไฟ อุ้ยอย่า อุ้ยอุ้ยขนลุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอเค ตรงนี้กดปุ่มแล้ว
เสร็จแล้วผมก็หนีออกจากดงตุ๊กตาตรงนั้นออกมาได้ จนได้มาเจอกับด็อกเดย์หนึ่งในสมาชิกของ Smiling Critter เขาบอกกับผมว่าผมคือผู้พิทักษ์ของป๊อปปี้ที่เข้ามาช่วยพวกเราในนี้ แต่มันสายเกินไปแล้ว ที่นี่คือบ้านของแคทแนปบ้านของพวกเรา มีดวงตานับล้านคู่ ที่คอยจับตาดูผมอยู่ พวกมันทั้งหิว ทั้งรอ และคอยจับตามอง ที่จะได้เข้าไปอยู่ในร่างกายของคุณ และควบคุมจิตใจของคุณ เหมือนอย่างแคทแนปที่ถูกพระเจ้าของเขาควบคุมอยู่ในตอนนี้
เฮ้ย ออกมาเต็มเลย ตายแล้ว หนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันถูกไอ้พวกตัวเล็กนั้นควบคุม
เสร็จแล้วผมก็หนีออกมาได้
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
คุณยังอยู่ดีอยู่ใช่ไหม โอลี่ได้โทรหาผมอีกครั้ง แล้วเรียกให้ผมดูศาลเจ้าที่แคทแนปทำให้กับพระเจ้าของเขา คาดว่าแคทแนปน่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างร้ายแรง และพระเจ้าของเขาก็ช่วยเขา ถ้าผมไปดู ผมก็จะได้เห็นแคทแนปก่อนที่จะเป็นแคทแนปในตอนนี้ แคทแนปศรัทธาในพระเจ้าของเขามาก หากใครที่ขัดขวางความศรัทธาของเขา เขาก็จะฆ่าทุกคน และโอลี่ก็ถามผมว่าผมกลัวใช่ไหม งั้นเราไปดูที่หลังกันก็ได้ แต่ตอนนี้ให้มาเอากุญแจที่ห้องก่อน ฉันส่งกุญแจใหม่ไปให้ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเอากุญแจ และโอลี่ก็ยังเตือนอีกว่าแคทแนปจะชอบสะกดรอยตามเรา แล้วก็ลอบสังหารให้ผมระวังในจุดที่เป็นที่มืดและแสงริบหรี่ยังไงก็ขอให้โชคดี แล้วผมก็เข้ามาในอาคารนี้ เดินตามหาฟิวแล้วเปิดประตูไปเรื่อยๆ จนทะลุออกไปด้านหลัง ผมก็ทำการอ้อมจากด้านหลัง เข้าไปในออฟฟิศอีกห้องหนึ่ง เสร็จแล้วก็เดินไปตามท่อระบายอากาศ ผมลงจากท่อระบายอากาศข้างในมีควันสีแดง เกือบตายเพราะใส่หน้ากากแทบไม่ทัน เมื่อผมใส่ฟิวส์ด้วยความยากลำบากในการมองเห็น ในห้องนี้จนเสร็จ ผมก็ได้ไปแก้ไขปริศนาอีกห้องหนึ่งทำการใส่ฟิวส์ก่อนจะมุดท่อระบายอากาศ แต่พอเมื่อผมลงไปแก้ไขปริศนาต่อ ผมก็เจอเจ้าแคทแนปพ่นควันสีแดงใส่ที่หน้า แล้วผมก็หลับไป หลังจากที่ผมตื่นแคทแนปก็โทรมาหาผมแล้วบอกว่าให้ผมออกไปจากเพแคร์ถ้าผมไม่ออกเขาก็จะมาหาผม มีบางอย่างผิดพลาด รีบหยิบสายเคเบิลมาเร็ว หลังจากนั้นผมก็รีบหยิบสายเคเบิลเข้าไปเสียบปลั๊กให้ครบ 100% แต่ผลสรุปได้แค่ 96% และโอลี่ก็ส่งกุญแจของป๊อปปี้มาให้ กุญแจนี้เป็นกุญแจของป๊อปปี้ที่ไขตู้ไฟนั้นนี่ ผมก็เลยไปตู้ไฟที่ป๊อปปี้ไขให้ผมก่อนหน้านี้ แล้วผมก็เอาสายไฟจากที่นั่นมาเสียบตรงนี้อีกครั้ง แล้วโอลี่ก็ส่งแบตเตอรี่ก้อนสีฟ้ามาให้กับผมให้ไปใส่ในช่องสีฟ้าในโรงงานผลิตก๊าซ
ตอนนี้จะถึงแล้วฮะ อุ้ยเหนื่อยอุ้ยเฮ้ย แคทแนป เฮ้ยอุ้ยพ่นควัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยไปทางนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวปิด อุ้ย นี่ก็มาเร็วเกิน ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์อุ้ย ดูตัวดิฮะ มีจะโคกระดูก น่ากลัวเป็นบ้าเลย อุ้ย หายไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการใส่ฟิวส์แบตเตอรี่ให้เครื่องนี้ทำงานจนเสร็จแล้วยังต้องป้องกันตัวจากแคทแนป
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยขนลุกอะ ป่วนตลอดเลย ตอนนี้ไฟไหม้ไปแล้วฮะ ฮะ มีอะไรอะเนี่ย หรือว่าอันนี้จะเป็นตัวบงการ ที่แคทแนปนับถือเหรอ เป็นเทพเจ้า เอื้อ เฮ้ย ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ หุยน่ากลัวมากฮะ
หลังจากนั้นผมก็ไปหาป๊อปปี้แล้วป๊อปปี้ก็พูดว่าฉันดีใจที่คุณทำมันได้แล้วป๊อปปี้ก็เปิดเทปวิดีโอเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่
ดูดิฮะ ผู้คนเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ อุ้ย เป็นเหมือนแบบกล้องวงจรปิด สยองขวัญมาก ดูดิฮะ อุ้ยทุกคนต่างวิ่งหนีกันหมดเลยอะ เฮ้ยนี่ฮักกี้นี่ ฮักกี้ก็เป็นไปกับเขาด้วย โอ้โห เป็นแบบความรุนแรง เกลี้ยง ไม่มีใครมีชีวิตรอดอยู่เลยฮะ ทุกคนตายหมด ประตูดอกไม้
หลังจากนั้นป๊อปปี้ก็ได้เล่าว่าผู้คนทั้งหมดอยู่ข้างล่าง พวกมันกินศพพวกนี้เป็นอาหาร ก็เลยชวนผมลงไปดูด้านล่าง แล้วสัญญาว่าจะส่งผมกลับบ้าน
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something. What? What's she doing? No! No! We're coming! Just hold on! Come on, come on, go faster!
ขอขอบคุณที่รับชม